ใส่มุขเดิมๆ
ค่ะ
มุขเดิมๆแต่ว่าก็ยังแบบไปหลอกลวงประชาชนพี่น้องประชาชนได้อยู่นะคะล่าสุดนะอันนี้เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่สืบนครบาลคุณไปจับกุมตัวนะคะเป็นบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะนะคะ
อา ค่ะ อ้อ
ชื่อนางสาวสุนะนามสมมุติอายุสี่สิบสองปีนะคะไปจับได้โดนแจ้งข้อหานี่เลยฉ้อโกงประชาชนนะคะโดยใช้พรบในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะที่เป็นความผิดเนาะนะคะไปจับได้ถึงหน้าบ้านพักเลยนะคะที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งหลังจากที่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนะคะผู้เสียหายเนี่ยนะคะเขาแจ้งว่ามีเบอร์โทรศัพท์นะโทรเข้ามาหานะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะของ True Move เออนะคะอ้างว่าเนี่ยชื่อแล้วก็บัตรประชาชนนะคะของผู้เสียหายเนี่ยถูกนำไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็เปิดเป็นบัญชีม้าคุณนะคะเขาก็เลยแบบว่ามีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นนะแล้วก็โอนสายของผู้เสียหายเนี่ยค่ะไปให้พูดคุยกับบุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจอ้าวแก๊งนี้มุกเดิมแต่ผู้เสียหายเขาก็แบบตกใจไงนะคะแล้วก็หลงเชื่อเนาะนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ดอนตาลนะคะที่จังหวัดมุกดาหารนะคะก็มีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ยังมีการแอบอ้างด้วยนะว่าเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าอยากจะให้เขาเรียกนะอยากจะให้มีการตรวจสอบนะในเรื่องของเส้นทางการเงินนะต้องมีการโอนเงินไปให้นู่นนี่นั่นเอาก็ว่าไปนะคะแล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะค่ะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนสลับไปให้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ไลน์ นะคะอ่ะก็เปลี่ยนสลับไปคุยนะคะแล้วก็ชื่อเนี่ยนะคะอุ้ยเขียนแบบคือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้เนาะนะคะทั้ง
อืม ค่ะใช
Facebook ห่ รืออะไรอย่างงี้นะคะอันนี้ตั้งชื่อว่าสถานีตำรวจภูธรดอนตาลเลยนะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการมาคุยนะคะอ้างว่าเป็นผู้กำกับ <laughs> ผู้กำกับนี่คือยศใหญ่สุดที่สภ.แล้วนะนะคะแล้วก็แจ้งกับทางผู้ต้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะว่าเนี่ยไปซื้อไปซื้อบัญชีมาใช่ไหมนะคะเออเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะ
อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ให้มีการโอนเงินไปสุดท้ายแล้วคุณอนิกา
สรุปว่า
เสียเงินไปประมาณแสนแสนหกพัน
โอ
หนึ่งแสนหกพันบาทอันนี้ตัวเลขกลมๆนะ
้ ค่ะ
ใช้เวลาแบบว่าประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
โอ้
โดนไปเลยนะคะซึ่งหลังจากนี้คือหลังจากที่ทางผู้เสียหายเขามีการโอนเงินไปแล้วให้ตรวจสอบนะปรากฏว่าเอาก็หายจ้อยเลย
ค่ะ อืม หายเลย
เหมือนเหมือนเคสที่ผ่านมาเลยหลายเคสนะคะก็เลยคิดว่าอุ๊ยตัวเองน่าจะโดนหลอกแหละก็เลยไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่นะคะจนสืบนครบาลไปจับกุมตัวได้นะคะก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
อื ม ค่ะ อืม
เอ่อขออภัยอยู่อยู่ที่อยู่ที่อยุธยาแต่ว่าเชื่อมเชื่อมโยงกับผู้เสียหายที่เคยอยู่ในกรุงเทพนะคะแต่
อ๋อ
แต่ก็คือไปทั่วทั่วจังหวัดทั่วประเทศเลยนะนะคะไปที่นู่นที่นี่ที่นี่ที่นั่นอ้างไปเรื่อยนะคะ
อ้อ อา สรุปก็คือจับได้เรียบร้อยนะคะ
ใช
กร่ณีนี้นะ
แต่ก็ยังปฏิเสธนะเออปฏิเสธไปได้แต่ว่า
อืม
ตำรวจก็มีข้อมูลหลักฐานเพียบพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ